สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ แล้วก็เพจร้านสตังเครื่องหนังพิษโลกนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้มาสอนเรื่องเครื่องหนังหรือมาสอนเย็บนะครับ ก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนพี่ๆน้องๆที่เป็นช่างหนังที่ใช้จักรนะครับ หรือกำลังจะหาซื้อจักรดีๆสักคันหนึ่งเขาเรียกเป็นคันนะไม่เรียกเป็นตัวนะครับ ก็ถามช่าง จักร ถามช่าง ขายจักรมาเขาบอกเรียกเป็นคันนะครับผมก็เพิ่งรู้นะครับผมก็เรียกเป็นตัวตลอดเลยนะครับ ก็ จะมาแนะนำนะครับ แนะนำสำหรับคนที่กำลังหาจักรที่จะใช้แบรนด์ไหน หรือว่าช่างชัยใช้แบรนด์อะไรนะครับ ก็อย่ามาอธิบายนะครับว่า ช่างชัยใช้แบรนด์อะไร และช่างที่ service ให้กับช่างชัยเป็นใครนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ จากที่ผมใช้นะครับ ก็จะมี3แบรนด์นะครับ3แบรนด์3ยี่ห้อ แต่ผมมาติดใจอยู่แบรนด์หนึ่งคือแบรนด์ของซันฟานะครับ ผมเคยทำคลิป ตอนที่ผมไปซื้อจักรนะครับ1คันนะครับ กับช่างหนุ่มนั่นเอง นะครับ ก็ผ่านมาระยะเวลาหลายเดือนแล้วนะครับ ผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์ราคาไม่แรง แล้วก็ฝีเข็มสวยงาม แล้วอีกกรณีหนึ่งคือช่างหนุ่มเป็นช่างที่ service ดีมาก บริการดีมาก สอบถามได้ทุกเรื่อง จะบอกว่าทุกเรื่องยังไงได้อะบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องจักรดีกว่าทุกเรื่องเดี๋ยว พี่ๆเพื่อนๆน้องๆมาปรึกษาเรื่องอื่นนะ งานเข้านะครับอ่ะ ก็ จากพื้นนะครับเป็นจักรที่ผมซื้อมาตัวที่2นะครับลองจากที่จักรตีนตะกุยหรือจักรรีวายที่เขาเรียกกันนะครับ จากพื้นก็ใช้ได้ดีผมใช้อยู่นะครับใช้อยู่แล้วก็มีจักรซิงเกอร์นะครับก็ค่อนข้างที่จะใช้น้อยนะครับค่อนข้างที่จะใช้น้อยเพราะส่วนใหญ่จะไปใช้จาก ซันฟานะฮะก็ติดใจซันฟาก็เลยลืมซิงเกอร์แต่ไม่ได้ทิ้งนะครับยังใช้อยู่ก็จะเป็นแบรนด์หนึ่งที่เย็บได้ดีแต่ เริ่มจะหาอะไหล่ยากแล้วนะครับเพราะว่าตัวที่ผมใช้เป็น ซิงเกอร์292นะครับ และอีกตัวหนึ่งที่นอนสงบนิ่งมานานมากเพราะว่า ค่อนข้างที่จะไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าปัญหามันจุกจิกก็เลยไม่ได้ใช้ก็ถึงเวลาปลุกนะครับปลุกผีออกจากโลงเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นใช่ไหมครับพี่ญี่ปุ่นแท้เนาะตัวนี้เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่น ให้ช่างหนุ่มเป็นคน service ให้นะครับเปลี่ยนอะไหล่เพราะว่าอะไหล่ด้านในผมซื้อมือสองมาเนาะเป็นอะไหล่ยำมาพูดง่ายๆหลายๆตัวมารวมกันแต่ตัวแบรนด์ของเขาคือเป็นของแบรนด์ญี่ปุ่นเลยนะฮะ เดี๋ยวช่างหนุ่มการันตีว่า เดี๋ยวทำให้ดีนะทำให้ดีทำให้ใช้ได้นี่ฮะ นี่กำลังทดลองนะครับตัวนี้เป็นเข็มขัดที่ผมผลิตอยู่นะครับผมต้องการที่จะ ไม่ให้เย็บเป็นรอยนะฮะแล้วก็ ตัวเนี้ยคือ ผมเย็บแล้วขาดบ่อยได้ขาดบ่อยเดี๋ยวช่างหนุ่มจัดการให้นะครับก็ฝากนะครับฝากพี่ๆน้องท่านใด นะผมแนะนำเลย ยืนยันนอนยันนะครับ <laughs> ยันทุกอย่างเลยนะครับถ้าพี่ๆน้องคนไหน สนใจนะเกี่ยวกับจักรเนี่ย ก็ทักมาได้เลยนะครับทักมาทาง Facebook ส่วนตัวก็จะเป็น จักรช่างหนุ่มพิษณุโลกนะครับหรือในเพจก็จะเป็นเพจ ช่างหนุ่ม สองแควนะครับก็ทักมาด้านไหนก็ได้ทักมาทางไหนก็ได้หรือเบอร์โทร นะครับเบอร์โทรเลยช่างหนุ่ม
092
092
951
951
4939
4939 นะครับสำหรับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดหรือไม่ได้อยู่ในพิษณุโลกนะครับก็สอบถามกันได้ นะครับเกี่ยวกับจักรนะครับเกี่ยวกับ อุปกรณ์ตัดเย็บ นะเกี่ยวกับงานผ้างานหนังถามได้หมดเลยอ่ะผมเจอเบอร์โทรละ ติดไว้นี่ก็สอบถามกันได้นะครับตามนี้เลยสำหรับคนที่ กำลังตามหาจักรนะครับหรือจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆพิษณุโลกนะครับ ก็สามารถ service ได้หรือจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆก็ติดต่อสอบถามกันมานะครับ ก็ฝากไว้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเพราะว่าช่วงนี้งานเยอะหน่อยไม่ได้ทำคลิปทำแต่ลง reel อย่างเดียว ลง reel เนาะ เป็นคลิปสั้นๆก็ สอบถามกันมาได้ครับเกี่ยวกับงานจับฝากไว้ด้วยนะครับ จากช่างหนุ่มพิษณุโลกนะครับ ฝากผลงานช่างหนุ่มไว้ด้วยนะครับการันตีว่า งานดีมีคุณภาพขอบคุณครับสวัสดีครับ